เด้อกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันจ้าก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก นี่เบิ่งแน่นี่ คนละเจ้าขายได้เมื่อวานได้น้อยน้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้หลายหลายมื้อนี้สงสัยเรากินของผิดว่ะ นี่อันนี้เส้นหมี่เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆแบบนัวๆฮะเออบะหมี่พี่น้องคอยเว้าผิดเด้อขอโทษขอโพย
บะหมี่ บะหมี่
<laughs> อื
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ลุงก็แซวอีกหรอกเจ้าลงเหนียว
ม เว้าหยังอีกแล้วว่าติเว้าผิดคัก นี่ของแซ่บพี่น้องนี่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 เส้นเล็กนี่ป๊าดผู้ใดว่าบ่แซ่บก็อย่าว่าเด้อ น้ำก็เข้มข้นคักป๊าด แซ่บๆแบบนัวๆนำกัน กินแต่เส้นมาสามมื้อแล้วพี่น้อง
เด็กเส้น
เอ้าลูกชิ้นผู้ใดมาไว้เข้าช้อนกูบาดนี้
สามมื้ออีหลี อืม ปรุงเองกับมือแซ่บๆสุผู้สุคน พี่กินเป็นหมู่ใหญ่เด้พี่น้องบ่แม่นว่ากินผู้เดียวเด้
ทำไมลูกชิ้นยังแพงเลย
กินเป็นหมู่ใหญ่เลยนี่ กลุ่มใหญ่จ้า ไปแล้วไปแล้วสิอืดแล้วนี่มาแต่เว้าหลาย